ถ้าใครมาใครแพ้ใครแพ้ใครแพ้ตาใครแพ้ไล่ชนะหนี
เออ ใครแพ้ โอเค
มา
มากันไกลนะเอ้ยกันไกลค้อนกันไกลกระดาษมานับเลย
ขอใกล้ๆกระดาษนะ
อะไรนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวผมนับให้เดี๋ยวผมนับให้
สอง อ่ะ
ไป
กระดาษ
ปากกา
กระดาษ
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 ไล่ไล่ใช่ไหมโอเค
พวกผมไล่เอ้ยพวกผมหนีไปหนีเลย
หนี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 
หนีหนีหนีกลับไปเร็ว
10 นาทีนะ
เออไป
โอเค
เอาดิเฮีย SP หมด
ขึ้นดิ
SP หมด
ไอ้เหี้ยอย่าชนดิสัตว์
แยกเลยแยกกันเลยอยู่รวมกันเหรอโดนแยกเลยไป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  เออไปเลยแยกกันเลยเออ
ใครเอามากลับไว้จัด
โอเคโอเคโอเค
แล้วใครก็ขี่ตามผมมาวะเนี่ยไอ้เบลขี่ไปเดี๋ยวอีกทางนึง
แยกกันเหรอ
เออแยกกันแยกกันเออเออเออแยกมาทางนั้นได้เองอ่ะเออเออเออ
ใช่ใช่ไหมพี่เด อันที่ติ๊ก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 เมื่อกี้
อืม
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูเสียวด้วยกูด่านแรกด้วยสัตว์
เฮ้ยพี่ผมเจอแซกผมเจอแซกพี่ผมเจอแซก
อะไรวะ
ตรงไหน
ไม่ใช่เขาหาเรา
เอามึงเจอกูเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อมึงเจอกูเดี๋ยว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 มึงอยู่ไหนวะ ไอ้สัสโม
ไอ้เห็นมันเหรอ
เฮ้ยเอ้ยแป๊บแป๊บเดี๋ยว
มันขี่ผ่านเองเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ป่วยเหอะแม่งปั่นไอ้สัส
ไปดิไปดิ
พี่ปาล์มพี่ปาล์มพี่ปาล์มกระโดดดู
ไอ้เจฟมาเหรอ
ตรงเดิมเราดิพี่ปาล์ม
กระโดดเข้ามากระโดดเข้ามาไอ้ก๊อฟกระโดดเข้ามา
เฮ้ยพี่ใครอยู่น้าผมเนี่ยใครอยู่น้าผมเนี่ย
พี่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 
ว่าไงว่าไง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาพี่
ดู
ว่าไงแจ็ค
พี่ดูที่เดิมเราดิ
ไปกระโดดกระโดดขึ้น
เออ
เส้นนั้น
มากระโดดขึ้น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 มา
เดี๋ยวพี่ขอเล่นเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดู
ดูยัง
เฮ้ยมึงเริ่มหาตอน 20 ใช่เปล่า
ยัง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 
เออเออเออดูดู ขึ้นเลยขึ้นเลย
30นะฮัลโหล30หมดเวลานะ
ได้ได้
31ก็ได้ให้31ก็ได้32แล้ว
อุ้ยพี่เดย์พี่เดย์พี่เดย์ผ่านไปพี่นี้
ใช่เหรอพี่เดนรถดำไม่ใช่รถเขียวนะ
เออ
กูแปลงร่างแล้ว
คนรถบัสกลางถนน
มึงขึ้นข้างบนดิมึงขึ้นข้างบนดิ
ผมเจอพี่เดย์ผมเจอพี่เดย์
อะไรนะก๊อฟ
ไอ้เจมมึงขึ้นข้างบนดิ
แป๊บนึงกูบีบสิวอยู่
มันขึ้นได้เหรอวะ
แป๊บนึงกูบีบสิวอยู่กูบีบสิวอยู่
เออขึ้นได้
แป๊บนึงบีบสิวที่ตูดก่อน
ข้างบนมีข้างบนมี
เหรอกูบีบสิวแป๊บนึง
ข้างบนอะที่มึงบอกว่าใช่อยู่ตรงนั้นอะซอยกลางไอ้เหี้ยเอ้ยบอกว่าสัตว์
เอาไอ้เหี้ยต้องไปบอกทำเหี้ยอะไร
สัตว์เอ้ย
เอาเหี้ยแยกเลยแยกเลยแยกเลย
เดี๋ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหี้ยชิบหาย
โดนไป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 
เอ้ย
เอ๊ะทำไมไม่เห็นใครเลยวะ
เห็นมีวี่แวว
ฮะทำไมไม่เงียบยังฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าไงเว้ย
เจอ
บนน่ะ
เจอเหรอ
อยู่ไหนแจ็ค
ไม่ไม่ไม่
กูเห็นเว็บอยู่ เดี๋ยวโดดขึ้นไปดูให้เดี๋ยวโดดขึ้นไปดูให้
เฮ้ยค้างไอ้สัตว์เฮ้ยค้างนานด้วยเฮ้ยเจมส์
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยจบละเอฟแม่จบละ
เฮ้ยใครเอ้ยเอ้ยไปว่ะไปว่ะ
รับไปหมดอะ
ใบบัฟหมด ใบบัฟหมดไอ้สัตว์
เยี่ยมไปปั๊บหมด
รับใคร มึงก็ยกเลิกไปดิ
ใบบัฟกู
ไปปั๊บหมด
เลิกดิเกมไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดน
กูล้างไอ้เหี้ยมันค้าง
ไม่มีพี่เตไม่มี
ไปมึง
ไม่มี
เนี่ย
ยกเลิกเลย
ยกเลิกแล้วยกเลิกแล้วกูยกเลิกแล้ว
เมื่อกี้เหมือนเห็น
โอ้ค้างค้างค้างเออเออ
ชื่อแวบๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเพิ่งดูมันขึ้นตรงนี้ได้วันหลังอะตรงนี้
เอ้ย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 เขาไปหาเราตรงนั้นด้วยเกมเว้ย
เฮ้ยนับคะแนนคนเหลือนะเมื่อกี้แซกเหลือคนเดียวใช่ป่ะก็1
แม่
คะแนนนะ
เออหนึ่งคะแนน
แล้วผมเหลือ4ก็คือจบนะ4 คะแนนนะเอา
อืม
เฮ้ยเจมึงวิ่งไปดีมึงจอดทำไร
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเอาหัวมาดิเอาหัวมาดิ
บีบสิวไอ้สัตว์
ไปไข
เอาหัวมาดิเอาหัวมาดิเอาหัวมาดิเอาให้ Aloxzii Aloxzii เร็ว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 
Aloxzii ให้แซกให้แซก
ดีเลย
เร็วเร็ว
เลยกูหนีนี่
Aloxzii Aloxzii
ดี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 
มานี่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 
หนียัดแม่หนีเร็วรีบหนีไอ้สัตว์รีบหนีไปดิไปดิเร็วเร็วเลย
พี่ปาล์ม พี่ปาล์มพี่ปาล์มพี่ปาล์มเอาหัวมาเอาหัวมาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเลยไอ้สัตว์เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
นี่มาเร็ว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  ขับมา
ไปเส้นไหนไปเส้นไหนวิ่งกลับเหรอ
อ๋อแล้วแป๊บ
นี่อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
ไอ้แซกกูไอ้แซกกูไอ้แซกกู
มีซอยเดียวซอยเดียวเร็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 ว
เออเออ
ไอ้ไอ้ก่อนควาย
พี่ดักให้พี่ดักให้พี่ดักให้
เจมเจมไว้เจมเจมมาทางนี้เจมไอ้ก๊อฟลากไว้เจม
เอาเมือง 30มันเล่นได้เมือง30เมืองนี้มันเล่น
กูแก่กูแก่
เย็ดแม่ค้างไอ้สัตว์ค้างไหม
ได้เหรอ
ไอ้รับใครหมดน้อยสัตว์
ไม่ใช่แบบบัฟกูอ่ะ
ไปหมดแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไปเลยหยุดเลยอ่ะ
เฮ้ยกูเจอแล้วไอ้คอปไอ้จับมันไม่ว่าเขาไม่มาทางนี้คุย
มันไม่ให้มามันเป็นเมือง30แล้วตรงนั้นน่ะ
เออ
ไปไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ฟาวแล้วน่ะโหลเดี๋ยว
เดียว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะฟาวฟาวถูก
ฟาว
มันไม่รู้ยังไม่ผิดเว้ยรอบเดียวรอบเดียวเดี๋ยวกูหนีเข้าคืนแล้วเดี๋ยวกูหนีเข้าคืนแล้ว
เออได้ ไล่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  กูกลับเท้าก่อนเดี๋ยวกูดักก่อน
อืม
ไปไหนพี่ปาล์มไปตรงไหนวะ แบทแมนไหม
เออแบทแมนแบทแมนแบทแมน
ค้างยังวะ
เฮ้ย
โอ้ค้างอย่างค้างเลย
ค้างไอ้เหี้ย ไปไหนแล้ว
ทางแบทแมนนั่นแหละ
โอ้ยสัตว์รถ
ไอ้ปาไม่เห็นกู
พี่เจมพี่เจมพี่เจม เจมแบทแมนพี่เจมแบทแมนเร็วๆอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไอ้เนี่ยเจมค้างเจมค้าง
โอ้ยเย็ดแม่ค้าง
ค้าง
ไอ้
สัตว์
ไอ้รับ
ค้าง
เนี่ยค้างค้างค้าง
ใครหมดอ่ะ
ค้างค้างเหมือนกัน
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
หายัง
กูแม่
ไอ้เจมมาค้างนานด้วยไงไอ้เหี้ยคอมมันอะ
อยู่นี่หมดเลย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 มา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 
เฮ้ยมันรู้แล้วมันรู้แล้วเปาอีกแล้วไอ้เปาอีกแล้วไอ้เปาอีกแล้ว
เฮ้ย5 ทีมึงหนีแล้วดิมึงหนีแล้วดิ
เอามาเนี่ย
เออ
กูจะเต็มโจ๊กอยู่กูจะเต็มโจ๊กไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์ จะจุกว่ะ
เร็ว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 
เจอแล้ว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 
เร็ว
จุกจุกจุก
ไอ้
ไอ้เหี้ยซื้อ
กูโจ๊กกูโจ๊กโยกกูโจ๊ก
เชื่อ
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เร็ว
เอ้ยเอ้ย
เร็วไอ้เหี้ยกูโจ๊ก
กูโดนกูโดนกูโดนละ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 
เร็ว
เอ้ยเอ้ยเหี้ยไม่โดนโดน โดน
เย็ดแน่โดนจนได้
แรงจู เหี้ยจริง พี่ปามพี่ปามเจอยังซอยแบทแมนซอยแบทแมน
เหี้ยพี่หมด
ดิฟไป รีบวิ่งไป โอ้โหจุก
เฮ้ยไปไหนกูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วมึงจะไปไหน
เดี๋ยว
เรียบร้อย จบเลย
เมื่อกี้ไอ้เบลเมื่อกี้เจอไอ้เบล
เจอพี่
ไอ้เหี้ยก๊อฟไหลสัตว์ลากมาไอ้เหี้ย
เบลเรียบร้อยครับ ไอเบลตอนแรกก็ไม่มีใครตามพี่จี้ตูดไปเลย
เบล เบลโดนแล้วเหรอ
โอ้
โดนแล้ว
พี่
ใครยังไม่โดนไอ้ก๊อฟยังไม่โดนเหรอ
เออกูยังไม่โดนกูยังอยู่กูยังอยู่
พี่ก๊อฟลากมาหาหมดเลย
ไอ้กอฟแม่งทรยศไอ้ตัด
โอ้โหเจอสเต็ปจุกเหี้ยคนด่าน จะเดี๋ยวไม่จะขึ้นไปเดียวไอ้เบล
อะไรนะเจอผมจุ๊กเหรอ
ไอ้เจอพี่เกมจุก
ไม่เราสองคนแล้วเว้ยเพื่อนมึงอยู่ไหนวะ
ลี้ลับอ่ะ
เนียนเนียนเนียนเลยแบบ ไปคืนไปคืน
กูเห็นใครแวบๆวะ เอเบซี ฮัลโหลมึงจะไปไหนไอ้ตัด
โอ้เลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหม
มึงจะไปไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปมึงไปทางอื่นไหมมึงไปทางอื่นมึงพาไปทางอื่นมึงพาไปทางอื่นอย่ามาทางกู
180
พี่ไหมเฮ้ยพี่เด
บอส40
เออโอเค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 
ไอ้ไหมเลี้ยวขวาไหมเลี้ยวขวา
ใครมานะใครมาพี่ปาล์มดิฟซ้ายพี่ปาล์มดิฟซ้ายพี่
ไอ้มึงมาทำไมเหี้ยอะไรสัตว์
ดักเลยดักเลยดักเลย
ปาล์มดิ ฟซ้ายพี่ปาล์มดิฟซ้ายเอาเนี่ย
โอเคโอเค
ดิฟนี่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  ดักเลย
ไอ้เหี้ยดิเวน
โดนแน่นอนโดนแน่นอนต้องโดนแน่นอน ไหนอะ
ไหนอะ
ไหนพี่เด
อ่ะไปไหนไอ้เหี้ย
โอ้โหไปเร็วเหรอ ไม่ใช่ขับสวนเหรอฮัลโหล
มันอยู่แถวนี้แหละ
กดเจมั้งพี่เดกดเจสวนเปล่า
ฮะ
กูเจสวนเปล่า
ไอ้เหี้ยกดเจส่วนแน่เลย
โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ดักตั้งสองคนอะดักสองซอยอะตันแล้วอะ ขึ้นไปดีนี่เนี่ยอยู่นี่
ที่ไล่ดูอยู่
อืม
ไอ้เหี้ยขับเร็วๆแม่งไม่ค่อยเจอต้องขับช้าๆ เด็กครับ
เดี๋ยวใครเดี๋ยวสองคนใช่ปะ
ใช่ใช่ ว่าไปเล่นมุมเดิมพี่เช็คดูมุมเดิมเลยนะ
เออ
อีก2 นาทีก๊อฟอีก2 นาทีเพื่อ
เจอแล้ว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 เอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยคุย
เอ้ย
คนทั่วไปเนี่ย
เหี้ยพากูโลกด้วยไอ้สัตว์กูมองซ้ายมองขวาเลยใครวะไอ้เหี้ย
เอ้ย
เหี้ยคุณหลอกดาวนี่หว่า
ไอ้เหี้ยหมายกดเจส่วนแน่เลยเมื่อกี้
เอ้ยผมว่าทางลัดผมว่าทางลัด
จุ
ผมแค่เลี้ยวนิดเดียวพี่ก็หายไปแล้ว
โดนได้ไงวะพี่เดกู
โอ้ยเอาเมาส์คลิกเอาเมาส์คลิกไม่ทัน เดี๋ยวรอน้องกูตื่นก่อนถ้ายังเล่นอยู่นะกูให้น้องกูเอาเมาส์คลิกจี้เลยขับยาวเลย
โอ้โห
คำยาวไอ้คนช่วยนะ
โก
ไอ้เหี้ยอย่างชอบไอ้เหี้ยไอ้น้องเอาเมาส์คลิกไว้แบบ
จบ
นี่เมื่อกี้ไอ้ไม้เกือบโดนแล้วเมื่อกี้เอาเมาส์คลิกไม่ทัน
ไอ้ไอ้ปั๊มเช็คลองเช็คดิ
สวนสวนสวน
โอ้ยขับผ่านหน้ากูไปเฉยเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวขึ้นดีกว่า
เจอหมดยัง
ยังเหลือกูสองคนเพื่อนเฮ้ยครบแล้ว30แล้วครับ
โอ้โห
ก็ดิ
ยังไม่เจอตัวเลยเจอพี่กอบคนเดียว
30แล้วครับ
เหลือสองเหลือสอง
เหลือสองคะแนนนำหนึ่งเว้ยคะแนนนำ
เย้